อ้าวสวัสดี นะครับเด็กๆ วันนี้นะครับ ต่อไปเป็นการเรียนรู้ IoT Lab 2 ครับ อ่านค่าอุณหภูมิและความชื้นด้วย DHT11 นะครับผมผ่านโปรแกรม Kit KB IDE นะครับ ก็เนี่ยอย่างตัว เป็นตัวนี้นะครับ DHT11 นะครับ มี 3 ขา บางเจ้าขายมาก็ 4 ขานะครับ เราต้องดูข้อมูลให้ชัดเจนนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน <coughs> ก็อันดับแรกนะครับ ก็ไป search ดูได้นะครับต้องลง plugin ก่อนครับ ลง plugin ก่อน ก็ อันนี้คือโค้ดเก่าใช่ไหม <coughs> ลบไปได้ครับ ใส่ถังขยะตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่อ ไปที่ plugin นะครับ เลื่อนหานะครับ เพราะ plugin ไม่เยอะ เนี่ยครับ ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะ DHT Library ครับ คือเซนเซอร์นะครับ กด ดาวน์โหลดครับ ถ้าใคร Error เนี่ยก็กดซ้ำนะครับ มันก็จะติดนะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับนะ ก็กดปิดไป มี Library มาแล้ว คราวนี้มันไปอยู่ที่ไหน มันไปอยู่ที่ plugin นะครับ เนี่ยก็จะมีมา DHT นะครับ เนี่ยมีตัวนี้มาเห็นไหมครับ อันดับแรก ไปดูวงจรก่อนนะครับ ที่ต้องต่อนะครับ โอเคครูก็อธิบายว่าเอ้ยอยู่ตรงนี้นะ อันดับแรกนะครับ ตัวที่ต่อนะครับ ตัวบวกนะครับ ไฟบวกเนี่ยคือไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงไม่ใช่ขาปล่อยไฟ เพราะฉะนั้นเซนเซอร์ตัวนี้มีไฟอยู่ตลอดเวลา จะต้องมีไฟต่อไฟเลี้ยงครับนะ อันที่2ครับ คือ out คือข้อมูลที่การควบคุมไฟนะครับ ใช้บอร์ด Arduino ครับ เอ้ยบอร์ด ESP32 เนี่ยมันมีพอร์ตอยู่2พอร์ตนะครับ พอร์ต 3V3 กับพอร์ต 5V เนี่ยคือควบคุมไฟไม่ได้ เราจะสั่งตามใจชอบไม่ได้ว่าอยากจะให้ปล่อยไฟตอนไหน ไม่ปล่อยไฟตอนไหนไม่ได้ครับ คือมันมีไว้ให้เอาไว้แบบกรณีครับ เอาไว้เลี้ยงไฟอัตโนมัตินะครับ ควบคุมไม่ได้นะครับ 5V กับ 3V3 เนี่ย ground นี่คือเทียบเท่ากับขั้วดำของแบตเตอรี่นะครับ ส่วน I/O เนี่ยตระกูล I/O เนี่ย ก็คือการควบคุมไฟได้อย่างอิสระนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ควบคุมไฟกับอิสระเนี่ยตามพอร์ตต่างๆเนี่ยเข้าไปที่ out นะครับ ส่วนขาลบนะครับ ก็คือวิ่งเข้าแบตเตอรี่แหละ เข้า ground ไปนะครับ GND นะครับ GND นะครับ อ่ะคราวนี้มีปัญหาอย่างนี้ เซ็นเซอร์ที่คุณครูซื้อมาเป็นอะไรอ่ะ มันคนละตัวกัน ดูนะครับ ดูในวิดีโอ ให้ชัดๆหน่อย เดี๋ยวคุณครูปรับโฟกัส ชัดไหม นักเรียนจะเห็นว่า บวกนะครับ มันมี out บวก out แค่อันเดียว นะครับ อธิบายนะครับ ตัวบวกเนี่ยก็คือเข้าไฟ อะไรครับลูก นี่ดูเมาส์นะครับ ดูเมาส์ก่อนนะ ตัวบวกคือเข้าไฟเลี้ยงนะครับ ที่ 3V3 ถูกไหมครับ เช่นเดียวกันตัวเซนเซอร์อีกตัวนะครับ ตัวบวกก็คือ VCC นะครับ คือขาเดียวกันนะครับ ของจากจีนนะครับโลกมันเขียนมาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ VCC คือขั้วบวกนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงขั้วกลางเนี่ย out อ่ะคือ Data เหมือนกันนะครับ Data เป็นขา Data อีกฝั่งหนึ่งเทียบเท่ากันนะครับ เทียบเท่ากันนะครับ ก็คือขาที่ต่อกับ IO 32 นะครับ ต่อไป ขาลบนะครับ ก็คือต่อกับ ground เออันขวาเนี่ย GND เนี่ยมันชัดนะครับ มันชัดเลยนะครับว่าเป็น ground นะครับนะ โอเค อันกลางคือ Data นะครับ เพราะฉะนั้นใครได้ VCC ไปเนี่ย คือให้รู้ว่าเป็นบวก ใครได้ ground ไปคือลบนะครับ ใคร Data คือ out นะครับ คือขาที่ต่อกับ IO 32 นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ครูก็ทยอยต่อนะครับ ก่อนต่อก็คือถอด connector ออกนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับนะก็จิ้มลงไปนะครับอย่างนี้นี่จิ้มลงไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็เล็งไว้นะครับ ให้ดีๆนะครับ ค่อยๆต่อนะครับ ให้มันถูกช่องนะครับ ถ้านักเรียนต่อสลับขั้วมันละลายนะครับ มันละลายเลยนะ ค่อยๆดูนะครับ เพราะว่า คุณครูก็มีอะไรอยู่แค่ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยนักเรียนอาจจะได้ไม่ได้เรียนเลยนะครับนะครับนี่ ต่อกันนะครับนี่คนละขั้วไปนะครับ แค่นี้ นะครับ แล้วก็ connector ไป เสียบไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เราก็เตรียมอัปโหลดโค้ดเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันครับเวลาโค้ดนะมานะครับ ก็บอกว่า ดึงมาครับ DST นะครับ ตัวที่โค้ดใช่ไหม Setup ก่อนครับอยู่ที่ Setup นะครับ ตัวตระกูล Setup จะทำทีเดียวนะครับ DHT11 นะครับ ต่ออยู่ที่ pin อะไร ในรูปคุณครูต่อตามรูปใช่ไหมก็คือ IO 32 นะครับ ถ้านักเรียนต่อช่องอื่นเนี่ย ก็จะเป็นอะไรครับ IO 39 สมมุติถ้าเรียนต่ออยู่ที่ out ต่อที่ 39 นักเรียนก็ต้องใส่อะไร pin 39 นะครับ แต่กรณีนี้ในรูปคือคุณครูก็ใส่ 32 นะครับโอเค ต่อครับ ในรูปนะครับ ก็ สั่งบอกนะครับ สั่งwrite serial write ก่อนนะครับ serial write อยู่ตรงไหนเอ่ย serial write อยู่ที่ serial นะครับ Serial write นะครับนี่ ก็คือเราจะเขียนค่า มันเป็นการวัดอุณหภูมิลูก มันจะเขียนค่าออกมาทางนี้ เนี่ยเขาเรียก serial monitor นะครับ เดี๋ยวค่ามันจะขึ้นทางนี้นะ เพราะเรายังไม่ต่อในโปรแกรมเนี่ยไอตัวโปรแกรมเนี้ย เรายังไม่ได้ต่อจอไง เพราะฉะนั้นเราไม่มีจอ มันจะไม่เห็นค่าอุณหภูมิที่เกิดขึ้นนะครับ เราเลยจะมาให้โชว์ตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ อ่ะ คราวนี้ทำอะไรต่อครับ เขาบอกว่าให้เอา create input นะครับ create input มาใส่นะครับ create input ไหนดูตรง text สิ มันอยู่ตรง text หรือเปล่า create input มานะครับนี่ ก็คือใส่ได้หลายค่านะครับ ใส่ได้หลายค่า จะใส่ค่าอุณหภูมิอะไรก็ได้นะครับ อ่ะ คราวนี้พร้อมแล้วครับ เราก็ไปใส่ที่ตัว DHT นะครับ อ่ะ อันเนี้ย temperature เนี่ยครับ คืออ่านอุณหภูมินะครับ เอาอ่านอุณหภูมิมาใส่ใน serial เพราะนั้นอุณหภูมิจะขึ้นมานะครับนะ เออ อีกทีนะครับ อันนี้ humidity เนี่ยคือความชื้นนะความชื้น เพราะฉะนั้นคุณครูเวลาทำอ่ะตัวเลขมันจะขึ้นติดๆกันเลยนะครับ เราก็ใส่ให้มันคั่นแยกก่อนนะครับ คุณครูใส่เทคลงไปก่อน ให้เป็นอะไรรู้ไหมครับ ให้มันเว้นแยกกันหน่อยครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ขึ้นระหว่างอันนี้ก็จะรู้ว่าอ๋อมันแยกกันนะครับ แล้วกดบวกลงไป ตัวเลขซ้ายที่ขึ้นก็จะเป็นอุณหภูมิ แล้วก็เว้นด้วยตัวนี้ ตามด้วยตัวเลขขวาคือความชื้นนะครับ แล้วทำไมด้วย ลองกันดูที่ต้องใส่ delay ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน มา เช็คก่อนนะ port เป็น port อะไร เพราะเราเพิ่งต่อเมื่อกี้ connector port มันก็เปลี่ยนนะครับ ใส่ COM 4ให้เรียบร้อยนะครับ กด run อ่ะ โอเคนะครับ มาดูตอนอัปโหลดโค้ดนะครับนะ เวลาเราจะใช้ serial เนี่ย มอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ อ่ะ เราก็ต้องใช้ initial USB จาก serial ด้วยนะครับ ขอบูทที่ 115200 นะครับ มันจะตรงกับตัวเลขนี้ ถ้าตัวเลขนี้หนูเปลี่ยนอะนะครับ สมมติหนูไปเปลี่ยนเป็น 23 อย่างเงี้ย มันก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับนะ เป็น 23 ให้มันตรงกันนะครับนะ เออ 23 อยู่ไหนเนี่ย ไม่มี เปลี่ยนให้มันตรงกันนะครับ คราวนี้ลอง compile ดูนะครับ ค่ามันก็จะออกมานะครับ ปุ๊บ มันก็จะออกมาตรงนี้ ปรับกล้องก่อนมันมองไม่ชัด เออ กิกกิก เป็นแบบ manual อยู่นะครับ อ้าว ค่าทำไมไม่ขึ้นนะครับ เราเลือก COM port ขอที่ 4 นะครับ อ้าว มอนิเตอร์นะครับ ขอ serial port ที่นะครับ ตัว 4 นะครับ เมื่อกี้ไปเลือกตัวที่ 1 นะครับนะ ขอ run ใหม่นะครับ ขอ run ใหม่ ครับมาละ ก็เป็นตอนนี้เป็น 23เอ้ยอุณหภูมิ 27 นะครับ ข้างเลขตัวขวาเนี่ยคือความชื้นนะครับ มีคำว่าและอยู่ตรงกลางนะครับนะ นะครับ แล้วจะเห็นว่าอ้าวมีกระพงกระพริบอะไรเนี่ย อาจจะเป็นที่ช่องสัญญาณนะครับ มันก็คือหมุนไปเรื่อยๆ รับช่องอยู่เรื่อยๆนะครับ มันไวมากนะครับนะ เดี๋ยวเราลองหน่วงเวลาสิ ให้ค่อยๆรับนะครับ ใส่ไปสัก 0.5 นะครับ 0.5 วินาทีนะครับ เดี๋ยวลองดูซิ จะดีขึ้นไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่ต้องใส่ไปเยอะ เห็นไหมครับ ก็จะหน่วงมากขึ้นนะครับ ก็จะหน่วงมากขึ้น แบบไม่กระพริบมากขึ้น คือไอ้ช่วงแนนและแนนเนี่ยเป็นช่วงที่แบบมันการพักการรับค่าไปไง พักการรับค่าเห็นไหมครับ นักเรียนก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นนะครับนะ โอเค คราวนี้มาดูกันว่าอุณหภูมิมันเป็นยังไงนะครับ นี่ อันนี้คือ น้ำเนาะ คุณครูจะทำไมครับ เอามือจุ่มน้ำแล้วก็ไปหยิบเซ็นเซอร์นะครับ ให้มันชื้นนะครับ ลองดูนะครับ มือเปียกมาแล้ว นะครับ ก็ลองจับดูนะครับ นะครับ ลองดูอุณหภูมิว่าความชื้นเพิ่มเป็น 79 87 นะครับนี่ความชื้นขึ้นเป็น 93 แล้วนะครับ ด้านขวานะครับ 95 นะครับ แต่อุณหภูมินั้นไม่เพิ่มครับเพิ่มแล้ว 28 นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิเพิ่มช้า เพราะว่ามันอุณหภูมิห้องอะเนาะ โอเค ประมาณนี้นะลูก ครับ ก็จะวัดได้นะครับ ที่ต้องใช้มอนิเตอร์เนี่ย serial monitor เนี่ยนะครับนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อจอครับ ในวงจรเนี่ยเรายังไม่ได้ต่อจอนะครับ ซึ่งไม่มีเวลานะครับ ไม่ทันนะครับ ก็เรียนรู้ไว้นะครับ โอเค ฝากเอาไว้หนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือเรื่อง ไอ้นี่แหละ ใครได้ตัวไหนอ่ะ ต่อให้มันถูกครับ VCC คือบวกนะครับ ดูของเพื่อนไม่ได้นะ